เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในสนามการเมืองไทยตอนนี้เลยค่ะ
ครับ ร้อนแรงมากจริง
กับการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ๆ อือหือ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่โปรไฟล์โห น่าสนใจมาก
น่าสนใจแบบฉีกแนวไปเลยนะครับ ศาสตราจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์
ใช่ค่ะ คือปกติเราจะนึกถึงนักการเมืองอาชีพใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยครับ ท่านมาจากสายวิชาการเต็มตัว เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นอาจารย์ที่มหิดล
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ด้วย
ครับ แล้วก็ทำวิจัยเทคโนโลยีที่ล้ำมาก ๆ อย่าง Brain Computer Interface ที่ว่ากันว่าการเชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์โดยตรงเลย
คือมาจากโลกของห้องแลบจริงๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งภูมิหลังทางการเมืองนี่ก็คือเข้มข้นสุดๆ
เข้มข้นมากครับ เป็นบุตรชายของอดีตนายกสมชาย วงศ์สวัสดิ์
แล้วก็ยังเป็นหลานของคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย
ใช่ครับ
คำถามใหญ่ที่หลายคนก็เลยสงสัยกัน แล้วเราก็จะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ การก้าวเข้ามาของคุณยศชนันเนี่ย มันคือการยกเครื่องพรรคเพื่อไทยจริงๆ หรือเป็นแค่เปลี่ยนหน้าแต่ไม่เปลี่ยนมือของตระกูลชินวัตร
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
และที่สำคัญเลยนะคะ วิสัยทัศน์ที่เขาเสนอมาเนี่ยจะแก้ปัญหาที่มันฝังรากลึกของประเทศได้จริงแค่ไหน มาเริ่มที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยนะคะ คือวิสัยทัศน์ที่เขาชูขึ้นมา ใช้วิทยาศาสตร์นำการเมือง
ครับ
ต้องยอมรับว่าดรยศชนันก้าวเข้ามาในช่วงเวลาที่ก็ท้าทายสำหรับเพื่อไทยมากๆ
ท้าทายมากครับ ดูจากผลโพลล่าสุดของสวนดุสิตโพลคะแนนนิยมพรรคก็ยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ยังตามหลังพรรคประชาชนที่ได้ไป ยี่สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ยังตามอยู่
การที่เขาส่งนักวิทยาศาสตร์ลงสนามแบบนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยครับ ผมมองว่ามันคือความพยายามรีแบรนด์ ครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทยเลยนะ
รีแบรนด์
คือภาพลักษณ์ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันสื่อถึงความเป็นเหตุเป็นผล การใช้ข้อมูลไม่ใช่อารมณ์
อือหือ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคอาจจะเอ่อกำลังต้องการเพื่อจะสลัดภาพความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตออกไป
แล้ววิสัยทัศน์หลักที่เขานำเสนอล่ะคะ
วิสัยทัศน์หลักเลยก็คือ ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นฐานในการสร้างประเทศ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เขาขีดเส้นใต้ไว้
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่การเอาเทคโนโลยีนำนะ แต่คือการเอาประชาชนไปข้างหน้า แล้วใช้เทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ
ฟังดูเป็นสโลแกนที่สวยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ มันจะต่างจากเดิมยังไง เพราะทุกรัฐบาลก็พูดเรื่องการใช้เทคโนโลยีกันทั้งนั้นเลย
จุดที่เขาพยายามจะสร้างความแตกต่างเนี่ย คือแนวคิดที่เขาเรียกว่า synergistic government
รัฐบาลที่ทำงานร่วมกันแบบเสริมพลัง
ใช่ครับ ซึ่งมันตั้งอยู่บนฐานคิดที่อาจจะดูอุดมคติหน่อยนะ คือ ทุกคนหวังดีกับประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม
อืม อันนี้เป็นการส่งสารไปถึงกลุ่มการเมืองอื่น ๆ ด้วยหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ชัดเจนเลยครับว่า เขาพร้อมจะทำงานด้วย ไม่ได้มองใครเป็นศัตรู
แต่แนวคิดที่ว่าทุกคนหวังดีกับประเทศเนี่ย แหมมันจะดูโลกสวยไปหน่อยไหมคะ ในเวทีการเมืองที่เรารู้ๆกันอยู่ว่ามันเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อน
นั่นแหละครับคือคำถามสำคัญเลย แต่ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์นะ มันคือการเดิมพันที่สูงมาก
เดิมพันยังไงคะ
การส่งสัญญาณประนีประนอมแบบนี้ มีเป้าหมายชัดเจนมาก คือ ดึงดูดกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังไม่ตัดสินใจ หรือที่เรียกกันว่า swing voter
อ๋อ กลุ่มที่ยังลังเลอยู่
ใช่ครับ ซึ่งตามโพลเดียวกันเนี่ย กลุ่มนี้มีอยู่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะคะ
ไม่น้อยเลยครับ เป็นก้อนที่ใหญ่พอจะชี้ขาดผลการเลือกตั้งได้เลย ถ้าเขาสามารถทำให้คนกลุ่มนี้เชื่อได้ว่า เขาคือทางสายกลาง คือคนที่จะเข้ามาลดความขัดแย้งได้จริง ๆ มันก็จะเป็นแต้มต่อที่สำคัญมาก
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือการที่เขาพูดถึงนามสกุลวงศ์สวัสดิ์ชินวัตร คือเขาไม่ได้ปฏิเสธเลย แต่เปรียบเทียบว่าเหมือนการได้ยืนบนไหล่ยักษ์ใจดี
ใช่ครับ
ทำให้มองเห็นได้ไกลกว่า แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ยักษ์เคยเจอมาก่อน อันนี้คือยอมรับมรดกทางการเมืองแบบเต็มๆ
ใช่ครับ และผมว่ามันเป็นวิธีสื่อสารที่ฉลาดมากด้วย
ฉลาดยังไงคะ
คือแทนที่จะมองว่าเป็นภาระหรือเป็นตราบาปนะครับ เขากลับพลิกให้มันเป็นแต้มต่อ เป็นประสบการณ์ที่คนอื่นไม่มี
อ๋อ
เขากำลังจะบอกว่าเขารู้ว่านโยบายที่ดีในอดีตคืออะไร และรู้ว่าข้อผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นคืออะไร ทำให้เขาต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนนักการเมืองหน้าใหม่คนอื่น ๆ
แล้วการใช้คำว่ายักษ์ใจดีล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นการลดทอนภาพความแข็งกร้าว หรือภาพลบที่คู่แข่งทางการเมืองมักจะใช้โจมตีตระกูลของเขา มันทำให้ดูซอสลง
จังหวะเวลาที่ก้าวเข้ามาก็ดูเหมือนคิดมาอย่างดีเลยนะคะ เขาบอกเองเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ถ้ามาก่อนนี้ก็เร็วไป ถ้ามาหลังนี้ก็ช้าไปสำหรับประเทศที่ใช้เทคโนโลยี การพูดแบบนี้คือการวางตำแหน่งตัวเองเลยนะ ว่ามาถูกที่ถูกเวลา
ถูกต้องครับ เขาไม่ได้มองว่าพรรคกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะ แต่เขากำลังจะบอกว่าประเทศไทยต่างหากที่กำลังอยู่ตรงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุด
แล้วคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือเขา
ก็คือคนที่มีความเข้าใจทั้งเรื่องเทคโนโลยี และเข้าใจการเมืองอย่างเขาเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าประชาชนจะซื้อวิสัยทัศน์นี้หรือเปล่า
การรีแบรนด์พรรคด้วยภาพลักษณ์นักวิทยาศาสตร์นี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่มันก็ทำให้สงสัยต่อว่า พอลงสนามจริงแล้ว วิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยจะถูกแปลงออกมาเป็นนโยบายที่จับต้องได้ยังไงบ้าง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องยากๆ อย่างความมั่นคงและการทหาร ซึ่งดูจะอยู่ไกลจากโลกของนักวิทยาศาสตร์มากๆเลย
นี่คือจุดที่น่าสนใจเลยครับ เพราะนโยบายด้านความมั่นคงที่เขานำเสนอ มันสะท้อนวิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์จริงๆ
ยังไงคะ
คือมองปัญหาเป็นระบบ แล้วก็พยายามแก้ที่ต้นตอ อย่างเรื่องแรกที่เขาประกาศเป็นสงครามเลยนะ คือยาเสพติดกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช้สโลแกนไม่หมดไม่เลิกด้วย
ครับแล้วก็ ให้คำมั่นว่าจะปราบยาเสพติดให้เห็นผลใน สามถึงหก เดือน ควบคู่ไปกับการสร้าง หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง ศูนย์บำบัด
อ๋อ คือมองครบวงจรทั้งปราบปรามแล้วก็ฟื้นฟู
ใช่ครับ ไม่ได้มองแค่ด้านใดด้านหนึ่ง
แล้วก็มีอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือการอัปเกรดหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหาร หรือรอดอให้ทันสมัยขึ้น
ใช่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจมาก เขาเสนอให้เพิ่มทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปในหลักสูตรรอดอ
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น Cyber Security การรับมือกับข่าวปลอม หรือแม้กระทั่งการบังคับโดรนเพื่อการสอดแนมและก็กู้ภัย
อือหือ
ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนมุมมองต่อการเกณฑ์ทหารเลยนะ จากที่เป็นแค่ภาระหน้าที่ไปสู่การสร้างทักษะที่ติดตัวและเป็นประโยชน์กับประเทศในยามสงบด้วย
แต่ไอเดียที่ดิฉันว่าทะเยอทะยานที่สุดเลยนะ คือแนวคิดที่ได้แรงบันดาลใจจาก ดาร์ปา ของสหรัฐ
ครับ
ที่จะนำงานวิจัยทางการทหารมาต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมมูลค่าสูง เอ่อ ดาร์ปานี้มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ DARPA หรือ Defense Advanced Research Projects Agency คือหน่วยงานวิจัยของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่มีหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อการทหารโดยเฉพาะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเทคโนโลยีหลายอย่างที่ DARPA คิดค้นขึ้นมา สุดท้ายแล้วมันได้เปลี่ยนโลกของพลเรือนไปเลย
อย่างเช่นอะไรคะ
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คืออินเทอร์เน็ต แล้วก็ระบบ จี พี เอส ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ หมายความว่า จี พี เอส ที่เราใช้หาเส้นทางกันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมาจากงานวิจัยทางการทหารเหรอคะ
ถูกต้องครับ ทั้งสองอย่างนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากโปรเจกต์ของ DARPA ทั้งสิ้นเลย
โห ไม่น่าเชื่อเลย
แนวคิดของดรยศชนันก็คือการสร้างหน่วยงานลักษณะนี้ขึ้นในไทย เพื่อให้งบประมาณด้านการทหารไม่สูญเปล่า
ค่ะ
แต่สามารถต่อยอดไปสู่นวัตกรรมใหม่ ๆ ได้ ซึ่งการวิจัยวัสดุศาสตร์จากเสื้อเกราะ เพื่อนำมาสร้างวัสดุเบาแต่แข็งแรงสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์
หรือการพัฒนาเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์
ใช่ครับ เพื่อปลดล็อกอธิปไตยทางอาวุธ ให้เราผลิตชิ้นส่วนสำคัญได้เอง นี่คือวิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ ที่มองเห็นผลกระทบต่อเนื่อง หรือ cascading effect ของการลงทุนเพียงครั้งเดียว
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าตื่นเต้นมากเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะเจอกับอุปสรรคเรื่องโครงสร้างงบประมาณมหาศาลแน่
แน่นอนครับ
ๆ ทีนี้ถ้าเราขยับมาดูนโยบายเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของพรรคเพื่อไทยมาตลอด เขายังคงยึดแนวทางเดิมคือการดูแลคนรากหญ้าใช่ไหมคะ
ยังคงเป็นหัวใจหลักครับ แต่เขาพยายามนำเสนอในกรอบใหม่ที่ชัดเจนขึ้นเป็น สาม ขั้นตอน
สาม ขั้นตอน
คือ ล้างหนี้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้
อือฮึ
เขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ หรือ New Growth Engine เราต้องซ่อมเครื่องยนต์ตัวเดิมก่อน
ซึ่งก็คือกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่
ถูกต้องครับกำลังซื้อของคนในประเทศที่ตอนนี้กำลังจมอยู่กับปัญหาหนี้สิน
หมายความว่าต้องแก้ปัญหาปากท้องก่อน ค่อยไปคิดเรื่องใหญ่ ๆ อย่างอุตสาหกรรมไฮเทค
ใช่ครับ เขาให้ความสำคัญกับการล้างหนี้เป็นอันดับแรกเลย ทั้งหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบ
ทำไมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก่อนคะ
เพราะเขามองว่าถ้าคนตัวเล็กยังไม่มีเงินในกระเป๋า เศรษฐกิจมหภาคก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ ส่วนลดรายจ่ายก็อาจจะหมายถึงนโยบายที่เข้ามาช่วยลดภาระค่าครองชีพต่าง
ค่าพลังงาน ค่าเดินทาง
ๆ ครับ และเพิ่มรายได้ก็คือการสร้างงานและส่งเสริมทักษะใหม่ๆ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสามารถปลดล็อกโซ่ตรวนที่ชื่อว่าหนี้ได้เสียก่อน
ก็ล่ะค่ะ มาถึงจุดที่ดิฉันว่าซับซ้อนและท้าทายที่สุดแล้ว การล้างหนี้โดยเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ย
ครับ
เป็นคำสัญญาที่ทรงพลังมาก แต่เราก็ได้ยินนโยบายแบบนี้มาหลายรัฐบาลแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่สำเร็จเท่าที่ควร
จริงครับ ทำไมมันถึงได้ยากขนาดนั้นคะ
มันเป็นปัญหาคลาสสิกที่ในทางรัฐศาสตร์เรียกว่าช่องว่างในการนำนโยบายไปปฏิบัติ หรือ implementation gap ค่ะ
อธิบายง่ายๆ คือยังไงคะมันเหมือนเรามีพิมพ์เขียวสร้างบ้านที่ออกแบบมาสวยหรูมากจากสถาปนิกชั้นนำ แต่พอส่งให้ผู้รับเหมาไปสร้างหน้างานจริง กลับเจอปัญหาพันแปด
ทั้งเรื่องวัสดุแรงงาน
ใช่ครับ หรือสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมือนในแบบทำให้บ้านที่สร้างเสร็จออกมาหน้าตาไม่เหมือนที่คิดไว้เลย
ซึ่งเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยกรณีศึกษาที่อนิคมพัฒนาจังหวัดระยองที่ลงไปดูการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของรัฐบาลในอดีต แล้วเจอกับความจริงหน้างานที่น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมคะ
น่าทึ่งและน่าปวดหัวมากครับ ปัญหาด่านแรกที่เจอเลยนะ คือระบบลงทะเบียนที่ล้มเหลว
ค่ะ
รัฐเปิดระบบออนไลน์ให้ลูกหนี้มาลงทะเบียน แต่ด้วยความที่มันง่ายเกินไป แค่ใช้ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ ผลที่ตามมาคือ
คนที่ไม่ใช่ลูกหนี้จริงก็แห่มาลงทะเบียนกันหมด
ถูกต้องครับ คนที่ไม่ใช่ลูกหนี้นอกระบบจริง ๆ แห่มาลงทะเบียนกันมหาศาล เพราะเกิดความเข้าใจผิดคิดว่ารัฐบาลจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้ฟรีๆ
เข้าใจผิดว่ารัฐจะเข้ามาอุ้มหนี้ให้เลย แล้วตัวเลขมันเยอะขนาดไหนคะ
ในงานวิจัยระบุว่าในพื้นที่ศึกษานั้น มีคนที่ลงทะเบียนแล้วขอยกเลิกในภายหลังสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ มันทำให้ข้อมูลที่รัฐได้มากลายเป็นข้อมูลขยะจำนวนมหาศาล เจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลาไปกับการคัดกรองคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้จริง จนแทบไม่มีเวลาไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริง
แค่ด่านแรกก็สะดุดอย่างแรงแล้วนะคะ
ๆ แรงมากครับ พอผ่านด่านคัดกรองไปได้ ก็ยังเจอปัญหาอีก
ด่านที่สอง
คือการไกล่เกลี่ยที่ไปต่อไม่ได้
อือฮึ
ตามขั้นตอนเนี่ย เมื่อได้รายชื่อลูกหนี้ตัวจริงแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะต้องนัดเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาเจรจากัน แต่ปัญหาคือ
เจ้าหนี้ไม่มา
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะบังคับให้เจ้าหนี้มาที่โต๊ะเจรจาได้ พอโทรไปตาม เจ้าหนี้ส่วนใหญ่ก็กลัวว่าจะโดนหลอกมาให้ตำรวจจับเขาก็ไม่มากัน กระบวนการก็เลยหยุดชะงักอยู่แค่นั้น
แล้วมันก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ดิฉันว่าเหลือเชื่อมากๆ ที่งานวิจัยนี้ค้นพบ
ใช่ครับ นี่คือจุดที่สะท้อนความล้มเหลวของระบบได้ดีที่สุดเลย คือปรากฏการณ์เจ้าหนี้ปลอม
ค่ะ
เมื่อลูกหนี้หาเจ้าหนี้ตัวจริงมาไกล่เกลี่ยได้ พวกเขาแก้ปัญหายังไงรู้ไหมครับ
ยังไงคะ
เขาไปพาญาติพี่น้องหรือคนรู้จักมาสวมรอยเป็นเจ้าหนี้แทน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ หมายความว่าสร้างเจ้าหนี้ปลอมขึ้นมา เพื่อให้กระบวนการของรัฐมันเดินต่อไปได้เหรอคะ
ใช่ครับ เหลือเชื่อจริงๆ
คิดได้ยังไงกันเนี่ย
มันคือกลไกการเอาตัวรอดครับ เพราะเป้าหมายจริง ๆ ของลูกหนี้คือการได้รับเอกสารรับรองจากอำเภอว่าได้ผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว
อ๋อ เพื่อจะเอาเอกสารนี้ไปยื่นขอกู้เงินดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารของรัฐ
ถูกต้องครับ พวกเขาเลยต้องสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองผ่านกระบวนการนี้ไปให้ได้ ซึ่งมันมันน่าเศร้ามาก
แล้วสุดท้ายพอไปถึงธนาคารทุกอย่างก็จบลงด้วยดีใช่ไหมคะ
น่าเศร้ากว่าเดิมอีกครับ เพราะนี่คือกำแพงด่านสุดท้าย คือกำแพงธนาคาร
อืม
ต่อให้มีเอกสารครบถ้วน แต่ลูกหนี้นอกระบบส่วนใหญ่ก็มีประวัติทางการเงินที่ไม่ดี ติดเครดิตบูโรอยู่แล้ว
สุดท้ายธนาคารก็ไม่อนุมัติอยู่ดี
ใช่ครับ ผลลัพธ์ในกรณีศึกษานี้คือ มีผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อจากธนาคาร เพียง สาม รายเท่านั้น
สามราย
ครับ ที่เหลือทั้งหมดก็ต้องกลับไปสู่วงจรหนี้นอกระบบที่โหดร้ายเหมือนเดิม
โห ฟังแล้วท้อเลยนะคะ มันเหมือนกับว่านโยบายที่ออกแบบมาอย่างดีจากส่วนกลาง พอลงมาถึงพื้นที่จริงกลับพังไม่เป็นท่าในทุกขั้นตอนเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งในงานวิจัยเดียวกันนี้ก็ได้เสนอทางออกที่น่าสนใจไว้ โดยยกตัวอย่างโมเดลของกรามีนแบงก์ในบังกลาเทศ
อ๋อ ของศาสตราจารย์มูฮัมหมัดยูนุส ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ใช่ครับ ธนาคารสำหรับคนจน
แนวคิดของกรามีนแบงก์มันแตกต่างจากธนาคารทั่วไปยังไงคะ ทำไมถึงประสบความสำเร็จได้
หลักการสำคัญที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย คือกรามีนแบงก์ไม่ได้ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันอย่างบ้านหรือที่ดิน
แล้วใช้อะไรค้ำประกันคะ
แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าการค้ำประกันกลุ่ม หรือทุนทางสังคมแทนครับ
การค้ำประกันกลุ่ม
คือให้คนในชุมชนที่อยากกู้เงิน รวมกลุ่มกัน ห้าหก คน แล้วค้ำประกันหนี้ให้กันและกัน มันเป็นการใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจและแรงกดดันทางสังคมในชุมชน มาเป็นหลักประกันแทนสินทรัพย์
ซึ่งได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับ อัตราการชำระคืนหนี้ของกรามีนแบงก์สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเป ถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
สูงกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเสียอีก ถ้ามันดีขนาดนั้น ทำไมโมเดลนี้ถึงไม่ถูกนำมาใช้ในวงกว้างล่ะคะ
นั่นคือคำถามที่สำคัญมากครับ คือโมเดลนี้ต้องอาศัยบริบทของชุมชนที่เข้มแข็งมากๆ ซึ่งอาจจะใช้ได้ไม่ผลในสังคมเมืองที่มีความปัจเจกสูง
แล้วก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่เข้าใจชุมชนอย่างลึกซึ้งด้วย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำตามคู่มือ นี่แหละครับคือความท้าทายที่แท้จริงสำหรับวิสัยทัศน์ของดรยศชนัน
ค่ะ
คำถามคือ นโยบายที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และข้อมูลจากบนลงล่าง จะสามารถเอาชนะช่องว่างในการปฏิบัติที่เป็นเรื่องของมนุษย์ วัฒนธรรม และโครงสร้างที่ซับซ้อนแบบนี้ได้จริงหรือไม่
สรุปภาพรวมก็คือพรรคเพื่อไทยกำลังเดิมพันครั้งสำคัญกับการนำเสนอดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ในฐานะผู้นำที่มีภาพลักษณ์ใหม่
ครับ ซึ่งก็หวังจะผนวกเอาความเก่าของฐานเสียงเดิมเข้ากับความใหม่ของแนวทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม
เพื่อวางตัวเองให้เป็นคำตอบที่ดูประนีประนอมและเป็นไปได้มากที่สุดในสนามเลือกตั้งครั้งนี้
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
แนวทางของดรยศชนันตั้งอยู่บนหลักการของการคิดอย่างเป็นระบบ การใช้ข้อมูลและความเป็นวิทยาศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อน
อือหือ
แต่ดังที่กรณีศึกษาเรื่องหนี้นอกระบบได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ปัญหาเชิงนโยบายจำนวนมาก ไม่ได้ล้มเหลวที่ความคิดหรือพิมพ์เขียว แต่มันล้มเหลวที่การปฏิบัติ
ซึ่งเต็มไปด้วยปัจจัยด้านมนุษย์ วัฒนธรรม และอุปสรรคเชิงโครงสร้าง
ที่มักจะไม่เป็นไปตามตรรกะเหตุผลที่สวยงาม
ค่ะ
คำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ ศาสตร์แห่งการเมืองที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนั้น จะถูกจัดระเบียบใหม่ด้วยนักวิทยาศาสตร์ได้จริงหรือ
หรือสุดท้ายแล้ว
หรือสุดท้ายแล้วตัวนักวิทยาศาสตร์เองที่จะถูกความวุ่นวายของการเมืองเปลี่ยนไปเสียก่อน